สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินอาหารบ้านๆเช่นเคยนะคะ พี่น้องขาก็มีป่นนะคะ พี่น้องขาป่นนะคะ ใส่ปลาร้าป่นปลาร้านะคะ แล้วก็ปลากดนะคะ พี่น้องปลากดค่ะ พี่น้องขา นี่ค่ะ พี่น้องขา อาหารบ้านๆนะคะ พี่น้องขาแซ่บแซ่บค่ะ พี่น้อง มาจ้ากินกับสาวบ้านป่าค่ะ ก็มีปลากด แบบ ทอดกรอบนะคะ พี่น้องปลากดพี่น้องขาแล้วมีผักชะอม แล้วก็ ลูกอะไรนะ <laughs> ลูกเจี๊ยบ มะระขี้นกค่ะ เพราะว่ามะระขี้นกที่บ้านเยอะพี่น้องขาเยอะมากเลยพี่น้องขา ตรงหน้าบ้านจอนย่าเยอะพี่น้องขามาเด้อค่ะ พี่น้อง กินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้องขา นี่จ้ะ ข้าวสวยเหมือนเดิมครับพี่น้องขาข้าวสวยเหมือนเดิมจ้ะ กินข้าวแค่นี้นะพี่น้องขาวันนี้ มาค่ะ ขอแซ่บ มีลูกโดดด้วย นี่ค่ะ ป่นนี้คลุกข้าวอร่อยนะ ป่นเนี้ย ปลาร้า ปลากด ต้มก็อร่อยนะปลากดเนี่ย หมดแล้วชะอมหมดแล้ว สุดท้ายแล้วชะอม เสียงพัดลมนะคะ ฝนตกทั้งวัน วันนี้ ทั้งวันเลย นั่งตัดอะไรนะ อะไรแหลมๆมันอะเรียกอะไรอะ ฮะบายโม โม โมไปไหน อืมพี่สาวเอามาให้ อืม อืม อืมโบะแต่กระปัง อืม อืม เออเออ อืมอืม อืมอืม อืม เออเออ อืมอืม อืม อืม เรื่องกลางเลยแต่ละกว้างเนาะ อืม อืมใส่ ใส่เจ้าถาด เย็บอะไร ครับ ครับที่รวยครับ อืม อืม ไอ้บ้าบ้างเหรอ ใช่ใช่เหรอ <laughs> ขอปลา อืม
ให้กินเงินไปซื้ออะไรกิน ก็ เลยกินคือเราไปอ่านดู อันนี้ก็ลองเรียนเกี่ยวใจดำมากเลยนะ ไปคุยเรื่อง ที่คุยกันเกี่ยวกับคือ
อืม
อะไร
ลุยจ้ะ โอ้เสียดายสอำลุย
วินซีมคันตู้ โยชาดำตัว โยชาดำตัวโยซีเซ
อืมอันนี้จะเห็นอาหาร เห็นอาหารหมดเลย
บ้านเทพเลย
สะเบือด
ที่สุด
แล้วคิงบางคิงอ่อย
เดี๋ยวถึงปุ๊บ
เอ้า
ไม่เดี๋ยว
ไปมันจะไม่เห็นอะไรมันเห็นแต่กับข้าว
แต่คือเรา
อืม กินอ่อยเรื่องอ่อย ตั้งแต่สมัยที่
ไปได้
สมัยที่เขาไปใส่ชุดเรืองกับไอ้ ผ้าถุงไงที่
เออเสือ
หนูไหผ้าถุงอ่ะ อืม อืม
ลิงนำตัวไอ้เต้นออกตามบอกตึกกัดสมาติตึกมันตึกสนุกกับการตัดหญ้านะแต่ แกก็ตัดทิ้งไว้ให้เราเดินกวาดเองคิดดูเนื้อที่17 ไร่ ตัดตรงที่เกียรติเราเกณฑ์เดิน
เจนโรย
เดินวางอยู่
อืม
เซลล์มันเงี้ย
อืม
บางก็ได้โบตัด
อืม
โบโม
สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยตัดให้สั้น
ผักบุ้งนานะพี่น้องวันนี้ยังตัดคัดไปในจะยังพัด
ตัดให้สั้นไม่ได้ลากเอา
หนูจะพัดทั้งต้นเลย
นี่แบงเลิงมายกไอ้บางรุ่มในเบาจีตูนะ
อืม
พันไหน กระโสบเอาไว้กับชนีสาน้อยไม่เจนดู แบงกลาตีแบงตีตั้งปรึกเซลก็ไล่เธอกาโมมานะ ก็ต้องแบบกินยึดเลย
อันนี้คืนเดียวมันก็ออกแล้ว ถ้าว่ามัน
ตระกูลตื้อเรีย
แจ้ไห
แน่นี่ตื้อสมัยรวมจะบังจบแบบตระกูล
อืม
บังแม่บังสว่างเจ้าแน่บัง ผัดเจ้าเอาไปตัด
อืม
บังผัดดักเจียดักบนพานะ
อืมอืม
ยังไงผัดดักเจียบนพา
อร่อยมากพี่น้อง
บังเจไง ตะลึงตะบังเรว่า บังเป็น บังตะมาช่วยที่ช่วยบ้านหนึ่งบ้านสมองนั่น
อืม
มา ตึมมากอบมาสมองนะ
อืม
ใหญ่ใหญ่ค่ะ ไปไหนเนี่ย ใหญ่ ไปไหน
จ้ะ
มันสะอาดอะสระที่พี่สูบน้ำออกแล้วอะ
อ้าว
น้ำวนลงโดยเฉพาะเลยนะ คือสะอาดตึกพวงยาวไม่หยอด
อืม
มันไม่มีสันรามมันเมียโอยเต้
อืม
สระน้ำรวมนะ
อืม
ไม่มีน้ำ แบบสบู่อะไรไม่มีลงหรอก
นะคะ
ก็ตรงมองสว่างเขียว สระนี้ก็แต่เจ้าบางลองดู ตรึมไป
อืม
ตรึมไปบังมาย่างประทานผัดซิมเองบ้าน
อืม
บางเฮียนจังหวัดสระ
โอเคจ้ะพี่น้อง อิ่มละ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาจากก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ